ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมปืนกระบอกนี้นะครับคือบีบีกันอัดแก๊สนะฮะตัวนี้จะเป็น Sig Sauer p320 ที่ได้ลิขสิทธิ์แท้นะครับของ Sig Air นะงานสวยมากนะครับนี่ดูตัวปืนสมจริงทุกอย่างนะครับสเกล1:1ได้ marking ทุกส่วนเลยนะครับ Sig Sauer p320 m18 นะครับสามารถเปลี่ยนด้านหลังนะครับศูนย์หลังใส่เพจติด dot ได้นะครับผมตัวนี้งานดีมากละเอียดนะครับทำสีผิวออกมาได้ดีนะนี่นะครับ marking Sig Sauer ลิขสิทธิ์นะฮะคนที่ชอบปืนแนวลิขสิทธิ์นะครับปืนสะสมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็นปืนที่จบนะ Sig Sauer นะนี่ marking ของเขามี serial number นะครับผมแล้วก็มี marking ต่างๆเป็นร่องลึกนะฮะมีลาย front serration นะครับด้านหน้าด้านหลังก็มีเช่นกันนะครับศูนย์เล็งหน้าหลังเป็นแบบ T dot นะครับด้านหน้าจะศูนย์ค่อนข้างใหญ่กว่าด้านหลังนะครับนี่รายละเอียดดีนะฮะตรงนี้นะครับจะมีตัว indicator นะถ้าเป็นปืนจริงนะครับคอยทำออกแบบมาได้สมจริงนะถ้าเราเลื่อนมาแบบนี้นะมีการคัดกรลงไปแล้วก็มี indicator ตรงนี้นะเวลาใส่เข้ามาแบบนี้มันจะทำให้เหมือนกับเป็นกระสุนปืนจริงนะครับเนี่ยเวลาเราดึงสไลด์ถอยหลังนะครับดึงสไลด์ถอยหลังนะลูกสูบก็หน้าตาเหมือนกับกระสุนปืนนะครับเวลาป้อนเข้ารังเพลิงนะแล้วก็มีการคัดกรนะครับตรงลำกล้องกระดกขึ้นนะฮะนี่ สมจริงมากนะครับสำหรับตัวปืนรายละเอียดต่างๆนะครับนี่ตัวขอรังปลอกอะไรวันนี้นะครับขอรังปลอกเทียมนะมีตัวแขวนสไลด์นะครับซ้ายขวาเลยคนที่ถนัดซ้ายนะครับสามารถปลดสไลด์จากด้านขวาได้เช่นกันนะครับกดปลดอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็มีขอรังปลอกเทียมนะครับแบบนี้แยกตัวกับตัวสไลด์นะฮะเป็นคนละชิ้นกันนะมีการทำปาดหลบมาแล้วก็มีตรงนี้นะครับเป็น9x19นะครับคือขนาดกระสุนปืนจริงนะตรงลำกล้อง ด้านหน้านะครับจะทำเป็นคล้ายๆเกลียวปืนนะครับของปืนจริงนะแล้วก็ซ่อนลำกล้องที่เป็นท่อรีดสีดำไว้ข้างในนะฮะ fitting ดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ fitting ของลำกล้องแน่นมากแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น guide rod ที่สามารถปรับได้จากข้างนอกนะครับปรับ hop นะ มีตัวปรับ hop มาให้นะครับก็เสียบเข้าไปนี้แล้วก็บิดได้เลยนะครับสามารถปรับ hop จากข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องถอดปืนนะฮะวัสดุส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นโลหะแล้วก็มีชุด hammer นะครับชุดสะพานไกต่างๆที่เป็นเหล็กนะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับแล้วก็มีตัวปรับ hop จากข้างในด้านบนชุดสไลด์ต่างๆนะครับเป็นโลหะนะ frame ล่างนะครับตัวนี้เป็นโพลิเมอร์ครับก็ทำถอดแบบมาได้เหมือนจริงนะฮะปืนจริงก็เป็นโพลิเมอร์เช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ มีคางปืนนะครับมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมไฟฉายเลเซอร์นะครับมี marking นะนี่แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ detail ของเขานี่ออกแบบมาได้ทุกส่วนเลยนะครับด้านล่างนะครับสังเกตที่ส้นแม็กนะเหมือนของปืนจริงเลยก็คือมีฝาปิดอย่างนี้นะครับตรงส้นแม็กแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ Sig Sauer นะฮะเพราะว่าเขาซ่อนตัว วาล์วนะครับวาล์วเติมไว้ข้างหลังตรงนี้นะเวลาจะเติมแก๊สตัวนี้ต้องเติมถอดแม็กซีนออกมาแล้วก็เติมเข้าไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัววาล์วจ่ายนะครับนี่ยางปากแม็กนะโหลดกระสุนได้เยอะนะครับเป็นแบบสลับฟันปลาทำเป็นสีดำด้านนะฮะ บอกแม่ของเขาสวยมากนะครับลาย checker นะครับจะเป็นลาย checker แบบกระดาษทรายนะแบบปืนจริงจับถือกระชับมือมากนะครับเนี่ยเหนียวไกค่อนข้างจะคมนะครับเฉียบคมมากตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับมีระบบ safety นะฮะ safety มาให้เข้า safe นะครับเดี๋ยวขึ้นสไลด์ก่อน เข้า safe นะฮะเข้า safe เหนียวไกปืนไม่ทำงานนะครับ safe ลง แตะเบาๆนะครับ แตะเบาๆก็คือลั่นเลยนะปืนตัวนี้เป็นปืนที่ไกคมนะครับเป็นปืนที่ไกแต่งมาแล้วเดี๋ยวผมถอดให้ดูภายในนะฮะว่าภายในของเขานะฮะมันจะเป็นเหล็กตรงไหนบ้างนะครับ ถอดสไลด์นะอึ๊บเข้ามาถอดง่ายนะครับสำหรับตัวนี้ fitting ดีมากเลยดูช่วงบนนะครับก็จะมีเหล็กนะตรง guide rod นะครับ bush guide rod แล้วก็ตรง guide rod เป็นเหล็กแท้แน่นอนนะครับแม่เหล็กดุติดแน่นเลยนะด้านหลังนี่เป็นโลหะนะครับแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่เหล็กแท้นะครับนี่เห็นไหมเรือนห้องของเขาสองฝั่งนะครับทำออกแบบมาได้ดีนะฮะเป็นแบบ top down center นะครับมีตัวสปริงข้างในในการดึงตัวท่อนอกกลับนะครับ ทำให้ปืนรุ่นนี้ยิงแม่นนะครับ แล้วก็นี่นะรางของเขาเป็นโลหะนะครับส่วนที่ไฮไลท์นะครับก็คือ hammer ของเขาเนี่ยเป็นเหล็กทั้งก้อนเลยนะครับเหล็กทั้งหมดเลยนะ hammer ทนทานแน่นอนนะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะ hammer ทั้งก้อนเลยนะแล้วก็ตัวด้านในนะครับเนี่ยตัวตอกวาล์วนะครับก็เป็นเหล็ก ตรงนี่นะฮะแขวนสไลด์เป็นเหล็กนะครับด้านหน้าก็เช่นกันนะเหล็กแท้เกือบทั้งหมดเลยถือว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะตัว pin lock อะไรพวกนี้ก็เป็นเหล็กนะครับเนี่ยเห็นไหม cut off นะครับเป็นเหล็กแท้ ไม่ต้องแต่งนะครับตัวนี้ถือว่าจบแน่นอนคนที่ชอบปืนทนทานแข็งแรงได้ลิขสิทธิ์แท้นะครับแนะนำตัวนี้เลยนะฮะประกอบกับนะครับประกอบกับดันนิดนึง นี่นะครับดันช่วยนิดนึง โอเคนะครับไหลลื่นนะครับ โอเคตัวปืนก็อุปกรณ์ที่จะแนะนำนะครับในการเล่นก็ต้องมีแก๊สนะครับสำหรับบีบีกันอัดแก๊สนะตัวนี้เติมเข้าไปตามที่บอกเลยนะครับก็คือถ้าไม่มีแก๊สไม่สามารถยิงได้นะบีบีกันอัดแก๊สซิลิโคนนะครับในการฟื้นฟูลูกยางนะครับแล้วก็หล่อลื่นปืนทำความสะอาดปืนนะครับใช้ร่วมกันกับแส้ทำความสะอาดแบบนี้นะในการขัดถูปืนภายในนั่นเองนะฮะแล้วก็กระสุนที่แนะนำนะครับเป็นกระสุนบีบีกันมาตรฐานแบบนี้ในการใช้ยิงทั่วไปนะสถานการณ์หรือว่าเพื่อนๆอยากจะนำไปยิงขวดนะครับก็ใช้เป็นกระสุนลูกแก้วได้เช่นกันนะครับผมเป็นของ Golden Ball นะฮะ Speed Loader นะครับในการช่วยโหลดกระสุนได้ไวนั่นเองนะก็อุปกรณ์ที่จะแนะนำมีประมาณนี้นะครับที่ต้องสั่งเพิ่มนั่นเองนะครับสำหรับตัวปืนรุ่นนี้ตอนนี้ยังมีของอยู่นะเป็นลิขสิทธิ์แท้ Sig Sauer นะครับคนที่สนใจก็สามารถทักทายมาทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ